เกมวันนี้ก็โอเคนะครับ แต่ว่าติงเรื่องกรรมการนิดหนึ่งครับ อยากให้มีบรรทัดฐานนิดนึงครับว่า เราไม่ต้องการให้เป่าเข้าข้างหรอกแต่ว่า
เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย นะคะ
ให้เป็นกลางนะครับ อย่างเห็นว่าลูกแรกผมได้ประตู
ทั้งชุมพลนะคะ
แต่เขาชี้มาตรงกลางหลังว่าเป็นประตู แต่ยังไงไม่รู้กลับตัดสินมาไม่ให้ครับนักกีฬาเล่นโอเคครับดีมากครับ
อ่า คือเกมเกมรุนแรงไหม
ไม่ไม่แรงครับเกมไม่มีอะไรแรงครับก็โอเค แต่ว่าเตียงเรื่องการตัดสินของกรรมการนิดนึงครับ ก็อยากให้เป็นบรรทัดฐานนะครับครึ่งหลังนะครับ เรามีโอกาสแต่เราทำไม่ได้นะครับเราคงต้องต้องไปปรับปรุงต่อไปครับ มันก็มีส่วนแต่ก็ขอชื่นชมตราดนะครับ เล่นได้อย่างมีวินัยครับ
นะคะตอนนี้ท่านประธานสโมสร
แต่ว่าเราจบสกอร์ไม่ได้เท่านั้นเองครับ
มันผิดพลาดตรงไหนอะ
เพชรบุรี
ผิดพลาดแหละครับก็คือบอลจากแดนหลังแดนหน้าคือ เขาเรียกว่าบอล บอลที่น่าจะได้แต่ไม่ได้ทำต้องว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดว่าไม่ว่าชนะหรือแพ้นะครับแต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดครับ
ว่าเป็นไปได้ไหมที่
ก็ก็อยากเจอครับอยากเจอ
จะเจอ
นะคะพบกัน
อยากเจอ
มาเจอที่นี่ด้วยใช่ไหม
ที่สนามแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งกับเอฟ
ก็ก็ยังไม่ทราบว่าเจอที่ไหนก็ได้ครับ
เอคัพนะสองพันสิบสอง เวลาเดิมเลย
คิดว่าทีมของเพชรบุรีพร้อมไหมชุด
นะเราจะเจอกับสมาคมนักเรียนเก่า
ของนักเตะ
เราเราพร้อมตลอดการแข่งขันนะครับเรา
นิสุพลังสี นะ
ก็ฟุตบอลมาลูกกลมๆนะครับอ่าแล้วก็เราควรแก้ไขสถานการณ์เกมต่อเกมครับแมตช์ต่อแมตช์